สวัสดียามแลงครับพี่น้อง เมฆครับ เมฆก้อนใหญ่ ตกบ่ตก ตกบ่น้อคืนนี้น้อ ทางนั้นปากเกร็ดครับ ทางด่วน ทางนั้นปากเกร็ด ไปหันเมืองทองครับ เมืองทอง ทางนั้นหลักสี่ครับ หลักสี่ โอ้นกบิน โอ้เมฆก็มางามเลยเด้เมฆ งาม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  ทางนั้นศาลากลางจังหวัดนนทบุรีครับ งามวงวานรัตนทิเบศครับแค่นั้น อันนี้จะเป็น สลัมครับไอ้พวกไอ้นั้น สลัมที่เขาขายขายปลาทูครับ รับปลาทูมาขาย ตามตลาด จังหวัดนนทบุรี ก็จะเอาไปส่งแถวเตาปูน นนทบุรีปากเกร็ด อันนี้ เป็นปลาทูขายครับ มันเป็นสลัม ขายปลาทูพวกนี้ โอ้เมฆหนาดี ถ้าเบิ่งตอนแรกมันสิตกบ่น่ะนี่ นี่คือมาไกลแล้ว ลมแห้งก็บ่ตกลมแห้งนี่พัดหนีเบิด มันไฟแดงๆนั้นทางด่วนครับ ไฟทางด่วนครับ ออกไปพูดกับพูดละ บางปะอิน ทางด่วนเส้นนี้ บางปะอินก็ออกพูดละ สระบุรี เลี้ยวขวาพูดละบ้านเฮา ถนนมิตรภาพ เบิ่งไฟตึกงาม ครับ มันเป็นห้องเสา มองตึกสูงๆนั่นก็ เป็นคอนโดแล้วก็แมคโครบางคันแมคโครแจ้งวัฒนะ แจ้งวัฒนะ คลิปนี้ทำนี้เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อกดถูกใจ กดติดตามนำเด้อครับ ช่อง ChamaAir ชาแนลครับ ChamaAir ชาแนล สวัสดีครับ